ตอบหุ่นยนต์ FrankTech UGV-02 นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมข้ามจังหวัด ข้ามทวีปและข้ามโลกได้นะครับ แค่ใช้โทรศัพท์มือถือของ FrankTech นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ซึ่งผมเขียนเองนะครับ มาเปิดเดินหน้า เห็นไหม เดินหน้าไฟออกถอยหลัง เห็นไหม เนี่ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ถอยหลัง เดินถอยหลัง เดินหน้า